ครับจากผลงานบริษัทไอด้าอิเล็กทรอนิกส์นะนี้ทำการติดตั้งนะครับ ระบบเสียงตามสายออดโรงงาน ติดตั้งลำโพง horn นะครับ เราติดตั้งนะครับ ระบบเสียงประกาศมีสายนะครับ ก็คือเป็นสายก็คือแยกโซนได้ แยกโซนประกาศได้ แล้วก็ มีแบบปกตินะครับ แล้วก็มีแบบไร้สายนะครับ จากอาคารหนึ่งนะครับ จากออฟฟิศไปที่ตัวโรงงาน ซึ่งมันไม่สามารถเดินสายได้ อย่างเช่น เดินท่อร้อยสายผ่านถนนนะฮะ เราจะเป็นระบบเป็นเครื่องส่งไปนะครับ ประมาณนี้ หรือว่าเป็นไมค์ประกาศเป็นไมค์ไร้สายนะครับมีไมค์มีสายไร้สายระยะ100 เมตร 200 เมตร 300 เมตร 400 เมตร 500 เมตรอย่างนี้นะครับของบริษัทไอด้าเราสามารถทำได้นะครับ จากผลงานบริษัทไอด้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เราติดตั้งแบบระบบเสียงตามสายออดโรงงานในการดิจิตอลนะครับ เครื่องตั้งเวลาสลับแอร์ เครื่องตั้งเวลากิ่งโรงงานโรงเรียนนะครับ เครื่องตั้งเวลาออด MP3 นะครับเสียงเดียวหรือหลายเสียงนะครับ เป็นบอกข้อความเสียงได้นะฮะ สนใจผลิตภัณฑ์ของบริษัทไอด้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์โทรเบอร์ไลน์ 0869752198 นะครับ ID Line timer ida com นะ ID Line timer ida นะครับ ID Line timer ida นะครับ เว็บไซต์ timerida.com นะ จากผลงานบริษัทไอด้าอิเล็กทรอนิกส์ครับ ขอบคุณครับ